สวัสดีชาวตุลค่ะดวงความรักประจำวันที่ 9 กรกฎาคม คุณได้ Temperance ส่วนเขาได้ 3 คทานะคะ ค่ะวันนี้คุณเนี่ยจะมีการปรับตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยจะดีขึ้นนะคะ ส่วนแฟนคุณได้ 3 คทา ก็หมายถึงการวางแผนอนาคตนะคะอาจจะเป็นงานก็ได้ อาจจะเป็นอนาคตเรื่องอื่นๆก็ได้ หรือไม่ก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์โดยตรงนี่แหละ มีการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ ถ้าใครที่โกรธกันไพ่แบบนี้ก็หมายถึงว่ายังไงแฟนก็ยังไปต่อนะ มีไพ่ True Love นะคะ แล้วก็ Be Assertive อยากให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ มั่นใจในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือว่าเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ True Love ก็หมายถึงคุณเป็นคู่แท้กันนะคะ เป็นความรักที่แท้จริงสำหรับคนโสดในวันนี้มีโอกาสแล้วนะที่จะได้เจอกับคนที่เขาพร้อมที่จะมีอนาคตร่วมกับเรา วันนี้คุณเป็น The Temperance ด้วยนะคะ มันก็เป็นไพ่เนื้อคู่ด้วย มันอาจจะเป็นสัญญาณก็ได้ว่าอาจจะได้เจอตัวจริงนะ